สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สำหรับคลิปนี้สาวมนต์สิจัดเมนูหยังครับผม
ป่นกบ
พี่น้อง ผักเขาหลากหลาย เอ้า เบิ่งกันนะ ปั๊บ อันนี้ทำการต้มไว้แล้วบ่
แม่น
อันนี้ก็คือกบกับหน่อไม้ส้มที่เราต้มใส่กันกับน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
เราจะมาป่นกัน ก็ใส่ลูกโดดเข้าไปนำ
ป่นกบเด้อพี่น้องเด้อ
ป่นกบ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้ม พี่น้อง พริกที่เฮาต้มใส่กันกับกบนั่นล่ะ เอามาตำ เปื่อยดีขนาด เต็มครกพอดี
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ เข้านำกันเด้อจ้ะ
เมื่อเด้อพี่น้อง
ฝนตกเมื่อคืนนี่ โอ้โห ช่วง 5 ทุ่มเนาะ ทั้งลม ทั้งลมทั้งฝน จังว่าพากันมีแฮงหลายพี่น้องเอ้ย
มันมีแฮง
บ่เอา ใส่ผักหอมค่ะ
ใส่ผักหอม
หอมเปรย์กับหอมบัวพี่น้องเอ้ย หอมป้อมเบิด ขุดขนานหว่านผักหอมป้อมอยู่จักนาน ผักหอมป้อมแพงแล้วเดี๋ยวนี้ 10 บาทได้หยิบเดียว ขุดขนานหว่านพอได้กินก่อน
ใส่แป้งนัวเข้าไปพี่น้องครับ ตามด้วยน้ำที่เราต้มนั่นแหละครับผม น้ำปลาแดกลงไป โอ้ย เต็มครก แล้วก็น้ำปลาตราทิพรสฟ้าขาว คนให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ เอาซิมเบิ่งแม่บัดนี้ เป็นแนวใด สุดยอดป่ะครับ
พอดีแล้ว
โอเค พอดีแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อ
เอา
มาค่ะพี่น้อง เบิ่งผักก็ได้ ผักกาดหินเด้อพี่น้อง กินกับป่นกบ ก็จะมีผักกระชูดน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือเฮานี่ล่ะ
ป่นกบก่อน
มะเขือจากสวน พอได้เก็บอยู่ได้มะเขือสี่ห้าต้นนะก็ได้ สิดับแนวแล้วล่ะพี่น้อง ปลูกก็พอได้กิน บ้านนี้หมากพริกเต็มต้นอยู่ หมากพริก หลายก็หลายเด้อหมากพริกเนาะ มันหักเสียอย่างเดียว มันบ่เผ็ด
ดูต้นยังก่อน ต้นมันเผ็ดนะเจ้า
บ่เผ็ดเลยหมากพริก เผ็ดอยู่หม่องล้างถ้วย เผ็ดอยู่ต้นน่ะ ขึ้นเองได้ค่ะต้นน่ะ ตัวเขาซื้อมาปลูกค่ะ บ่เผ็ด แซ่บพี่น้อง ป่นกบ กาดหิน ขึ้นขนาด บ่เอาก้างออกได้พี่น้อง ตำให้เลย กบน้อย เอาก้างมันได้น้อย บ่อิ่ม กรอบแท้ๆ แซ่บบ่นางลิลลี่
แซ่บ
เอิ้นอีแม่หรือยัง
ยังเลย มาเด้อแม่เด้อ กินนำกัน
เสียงเพิ่น
ป่นกบสู่กินเหมือน
ค่อยๆ พี่น้อง เสียงหลาน มาอยู่นำสาว สาวเว้าดังจะให้ ย่านสาวมน สาวมนเสียงดังบ่ เสียงดังแต่ใจดี รู้จักบ่ เสียงดังแต่ใจดีเด้อ สิบอกให้ บ่ได้ใจดำเด้อ แล้วก็พาม่วน พาเว้าม่วน พาเว้าหันเว้านี่น้อง ตลกเบิดมื้ออะ
แล้วก็หัว
แล้วก็หัว มันสิพาโศกพาเศร้า ฮ้ายไวดีไวข่อยนะ ฮ้ายเดี๋ยวนี้ เซาเดี๋ยวนี้ ฝนตกฮำต้นไม้ คือจะมีแฮงเนาะ ต้นไม้ข่อย
ผงยอดออกมา
ผักกาดหินนี่ข้อยเห็นแต่นางอ้นมักกิน ข้อยก็กินได้อยู่ บ่ปานใดเด้อพี่น้อง นอกจากคั้นส้มผัก ข้าวอันนี้หางามอยู่ หางอยากแข็งเนาะ ต้องอุ่นอันเดียวที่สองจั่งพอดีกิน ขนาดมาแต่เว็นๆ งามแต่แข็ง แบ่งให้นางอ้นไปมานำพี่น้อง เพิ่นเห็นมันงาม ข้าวเพิ่นบ่งามเพิ่นว่า
แต่อ่อนเด้อข้าวเรานะ
บ่งามมันอ่อนแม่นบ่
แม่น
ข่อยซื้อข้าวซื้ออยู่ตลาด พี่วันไปซีให้จักยามใดสิมาให้ แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย พี่วันน่ะบ่ เราบ่อยู่เด้อ มีคนถามหาพี่วันไปไส เราไปทำงานอยู่ในเมืองพุ้น ไปเฮ็ดงานบ้าน ว่าถ่านก็บ่ได้เผาแล้ว บ่มีไม้เผา พี่วัน บ่ได้ผิดบ่ได้ยากกันเด้อ ไปเฮ็ดงาน ไปหยุดเสาร์อาทิตย์ เวียกเพิ่นน่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่เราขอหยุด เพราะว่าเราสิได้มีเวลาพาลูกเราไปเล่นไปเที่ยว จันทร์ถึงศุกร์เราไปเฮ็ดงาน ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ถ้ามีผู้ใดจ้างเฮ็ดงานบ้านเรา เราก็ไป คือแม่นิ่มเราจ้างไปเฮ็ดงานบ้านให้เราวันอาทิตย์ เพิ่นว่าอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ แม่นิ่มให้ไปเฮ็ดงานบ้าน เพิ่นก็สิได้ไป ถ้าบ่หาก็บ่ได้ ลูกสองเราก็ได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา จ้างคนเฮ็ด เฮ็ดนำแน่ จ้างเขาแน่ คนเฮาก็ต่างคนต่างมีครอบครัว สิมาเล่นนำกันคู่มื้อคู่มื้อมันก็บ่ได้พี่น้อง ช่วงหนึ่งที่เราเล่นนำข่อยดุๆ อะ เราไปไส เผาถ่านอยู่นา แต่ว่ายามมื้อแลงเรามา เราก็มาแวะดูพี่น้อง แวะเล่นแวะฮ้องซะอยู่
ม่วนเลยเรามานะ
แม่นเลย ป้าวันเราคนมักเว้ามักม่วน มันมักคุย เจ้าต้องเอิ้นป้าวันเจ้านะ โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ป่นกบมันก็ได้ เอาไปเอามาแล้วข้อยจะสิอยู่ใจกลางหมู่เลยพี่น้อง บัดนี้เขาเจ้าสิออกมาเฮ็ดเฮือนเบิดละแถวนี้อ้อมแอ้ม
บอก
จะมาเฮ็ดทางนี้ เฮ็ดข้างหน้า เฮ็ดทางข้าง ทางหลังนี่ก็เฮ็ด เขาอยู่ใจกลางหมู่ ถ้าจะว่าที่คนมันกว้าง ถ้าอยู่แคบนะตายเลย
สิออกทางใดก็บ่ฮู้แหละ ก็จะมาเฮ็ดเฮือนหลาย
เขาสิแยกเป็นหมู่บ้านเด้ เขาสิเฮ็ดบ้านใหม่อีก ใครก็อยากมาอยู่แถวนี้ มันสงบเสงี่ยม มันธรรมชาติงาม มีแต่ภูเขา
เขาก็เลยเลือกเส้นนี้ นี่แหละจะได้อัน
แตะบ่ได้แล้ว แสงสว่าง ที่แถวนี้แพง ที่แถวนี้หาแตะบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง แพงแล้ว แต่ว่าข้างในยังไร่ละ 3-4 แสนอยู่ข้างใน มันไกลถนนอยู่ในป่านะ แต่ว่าเอาขึ้นขายแบบแปลง 20 ไร่ 30 ไร่แบบนี้นะ เขาไปมาแบ่งล็อกแบ่งขาย ขายที่นะแบ่งล็อกนะได้ขายพี่น้องเอ้ย ล็อกละงาน ล็อกละงานนะ อิ่มไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า